เนี่ยคือที่ไข่นาสิ
ฮะ
ตรงเนี้ยเป็นที่ไข่ที่เขามาซื้อ
ยอดเลย
สุดที่ฟ้า
ที่ที่ ไม่รู้อยู่แล้ว ที่น้ำไหลน้ำกี่โล
ทีนี้เที่ยวหนึ่ง
เส้นทางน้ำเนี่ยมันไปยังไงฮะคุณสุชาติ
เส้นทาง
มันมาแบบไหนยังไงเริ่มต้นต้นน้ำเนี่ย
ต้นน้ำก็มาจาก หมู่บ้านเขาเรียกว่าเหวโบริเพชร
อืม
เหวโบริเพชรและ
โสบริพัตรบรเพชร
เหวเหวโบริเพชร
โอ้เหวบรเพชรอ่าเป็นยังไงฮะ
ครับ ต้นน้ำก็ไหลผ่านมา จากมาจากบ้านน้ำลาดกับกระหงเลาะมา
อืม บ้านน้ำลาดนี่อยู่ที่ไหน
ลงที่ อยู่ที่
อำเภอเทพสถิต
อำเภอเทพสถิต
อืม
ตำบลนายังกะ
เออแล้วเป็นไงฮะ
ไหลมาก็มารวมอยู่ที่ หมู่ที่สอง
หมู่สองคือ
บ้านสะพานหิน
บ้านสะพานหิน
บ้านสะพานหินเลย ก็ลงมาที่น้ำตก
นี่คือ
ท่าโตนโดยตรงเลย
อืมแล้วน้ำตกนี่ไหลไปไหนต่อฮะ
ไหลลงไหลลงไปชี
แม่น้ำชี
อำเภอหนองบัวระเว
เส้นทางน้ำไปไกลมากนะ
เข้าชัยภูมิครับลงไปชัยภูมิเลยครับ
โอ
ไปร้วมกับน้ำเอ่อ ไอ้ห้วยห้วยห้วยลำเชียงคา ครับ
อ๋อ
ห้วยลำเชียงคาแล้วก็เข้าไปชัยภูมิเลยลงชีเข้าชัยภูมิ
โอ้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 แต่ว่าเส้นทางนี้ไปไกลมาก
ไกลมาก
เริ่มจากที่บ้านเอ่อเหว
บ้าน เหวบริเพชร
เหวบรเพชร
ครับต้นน้ำคือเหวบริเพชร
เข้ามาบ้านลาด
บ้านน้ำลาด
บ้านน้ำลาดแล้วก็มาที่จุดนี้แล้วจุดที่ไหลต่อไปถึงถึงนู่นตัวเมืองชัยภูมิเลย
แล้วเวเข้าชัยภูมิเลย
อ่ะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่า ตรงนี้มันเป็นแบบไหนยังไง
ครับ สะพานหิน
อ่าประวัติ
หมู่บ้านสะพานหิน ชื่อแรกคือบ้านยางยางสาด
ไม่ใช่ชื่อบ้านสะพานหินนะ
ครับไม่ใช่
ชื่อจริงๆเขาคือยางสลาด
ครับ ครับผมชื่อแรก
ชื่อแรกเลย
ครับชื่อแรก
แล้วเป็นไงความเป็นมา
ต่อไปเขาก็บ้าน ที่แรกอยู่ที่ช่องบ่อ กำเนิดของสะพานหินเลยนะ
ช่องบ่อที่อยู่ที่ไหน
ครับช่องบ่ออยู่ที่บนเขา
บนเขา
ครับบนเขา
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้
อืม
ตอนนี้เขาเลยเป็นชาวดักกุ้นเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ น้ำตก ท่าโตน
น้ำตก ท่าโตนตรงนี้
ครับนี่คือกำเนิด
กำเนิดเลย
สะพานหินกับหมู่บ้านแรก
นี่คือจุดแรกที่ชาวยักษ์คุ้น
ครับจุดแรกที่ครับครับเข้ามาอยู่
มาอยู่
ครับผม ตอนนี้ก็คนไทยก็เข้ามาก็เริ่มขยายออก
อืม
ชาวดักกุ้นเขาก็ อยู่กับคนไทย
อืม
ผสมผสานกันไปก็ ประเพณีเขาก็ยังยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ดักกุ้นตอนนี้ก็กำลังทำ
เห็นว่าเห็นว่าน้ำตกนี้มันมีมานานหลาย
นาน นานนานตั้งแต่
น่าจะหลายร้อยปีนะ
บรรพบุรุษเลยครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลย
ของตะคุ้นเลยครับ
ของจะคุ้น
ตะคุ้นครับ
ของจะคุ้นมันมีมาสามพันร้อยสามพันปี
ครับ
ที่ผ่านมาแต่ว่าน้ำตกที่คุณเกิดมาเริ่มมีชาวบ้านมาอยู่
ครับ
มันก็เริ่มมองเห็นเป็นน้ำตก
ครับ
แต่มาเห็นจริงๆจังคือเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ครับผม
ไม่กี่วันนี้เอง
ก็นายท่านนายอำเภอเขา ผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาแนะนำว่ามีน้ำตกท่าโจร นายอำเภอท่านก็เข้ามาดูครับสนใจเข้ามาดูแล้ว
สนใจเข้ามาดูแล้ว แล้วท่านนายอำเภอพูดว่าไงบ้าง
ท่านก็ บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องทำให้ดี
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวย
อืม
ที่สวยเดี๋ยวจะให้หน่วยราชการเขาเข้ามาดูอีก
อืมพอท่านนายอำเภอพูดแบบนี้มาความรู้สึกเราเป็นคนบ้านเนี้ยเราคิดยังไงดีใจไหมยังไง
ก็ ดีใจมากครับที่นายท่านเห็น หมู่บ้านสะพานหินมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งสะพานหินมีทั้งน้ำตกตาโตน
อืม มีทั้งน้ำตกสะพานหิน
ครับ
น้ำตกท่าโจร
ครับแล้วก็
แล้วก็มีชนเผ่ายาคุ้นด้วยอย่างเงี้ยสำคัญเลยใช่ไหม
ภูเขาตะกุนครับ
แล้วมีอะไรอีกครับที่ตำบลนี้มีอะไรอีก
แล้วก็มี ทุ่งดอกกระเจียว
เออ
แล้วก็มีไอ เขาเรียกไอประตูลับแล
เออมีด้วยเหรอ
มีครับผมประตูลับแลอยู่ที่
อยู่ตรงไหนครับประตูลับแล
ช่องช่องบ่อช่องแต้วนะครับ
ในตำบลนี้แหละ
ครับในตำบลหมู่บ้านสะพานหินเลยนะครับ
สะพานหินเนี่ย
ครับผม
ทำไมสะพานหินมีขายเยอะจังเลยอ่ะ
มี มีเยอะเยอะครับหินก็สวย หินก็มีสวยกว่าผมว่าสวยกว่าป่าหินงามเลยนะครับ
เออ เออเหรอครับท่านท่านผู้ชมครับก็อยากจะฝากนะฮะที่ตำบลโป่งนกเนี่ยบ้านสะพานหินเนี่ยอย่างที่เราผมได้คุยกับคุณ
สุดยอด
สุชาตินะพี่สุชาติเนี่ยเขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้มีเยอะจริงๆแต่ยังไม่พบเจอวันนี้ในฐานะที่ผมเดินทางมาลงพื้นที่เองนะครับจะพาพี่น้องนะครับรู้จักว่า ตำบลโป่งนกโดยเฉพาะที่บ้านสะพานหินเนี่ยมีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเรามาตามดูต่อไปครับ โอเค ทราบชื่ออะไรครับเนี่ย
ทำต่อก่อนนะ
ชื่อนภาพรนกสันเทีย
นามสกุลอะไรนะ
นกสันเทีย
อายุเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
สี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นคนบ้านนี้เลยป่ะ
เป็นคนบ้านนี้ค่ะ
เขาเรียกบ้านอะไรบ้านเนี้ย
บ้านสะพานหิน
บ้านสะพานหินอำเภอ
เทพสถิต
ตำบลเลยนะโป่งนก
ตำบลโป่งนกค่ะ
เป็นไงเรามาอยู่นี่นานแล้วเนี่ยเราเคยเห็นน้ำตกอันนี้มานานหรือยัง
ตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กอะค่ะ
เห็นมาตลอด
แต่ก่อนมันไม่เจริญเพราะว่ามันยังไม่มีทางตรงนี้เอเป็นทางแบบรถวิ่งได้ เป็นแค่ทางเดินคนคราวนี้ก็ไม่มีใครสนใจไง
อืม อืม
พอมาก็มีหมู่บ้านขยายออกมาเงี้ยก็
ครับ
หัวหน้าหมู่บ้านก็ของงบประมาณพอได้ทางก็พอมีได้
อืม
มีรถอีตุ๊กอีแตนมาวิ่งเนี่ย
อืม
มันก็ถึงเจริญออกมา
อืมความรู้สึกของเราตอนนี้ มันเป็นน้ำตกแล้วเนี่ย
ใช่เป็นน้ำตก
แล้วก็สวยด้วย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับน้ำตกตาดโตนที่ในจังหวัดชัยภูมิเราที่ในเมืองเนาะอำเภอเมืองนะ
ค่ะ
เราเคยไปเที่ยวน้ำตกตาดโตนไหม
เคยค่ะ
เป็นไง
สวย
ต่างกันไหม
มันก็ไม่ต่างกันกับน้ำตกที่นี่นะใช่คล้ายๆกัน
รูปแบบ ไม่ต่างกันเลยอันนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรฮะเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้น้ำตกท่าโจร
ท่าโจร ตอนนี้มีหน่วยงานราชการ ทราบเรื่องหรือยังครับ
ทราบบ้างแล้วค่ะ
เพิ่งทราบเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ค่ะ ได้โอ้ประมาณเดือนเนี่ยเข้ามาเดือนหนึ่งนี้แหละ
เพิ่งประมาณหนึ่งเดือนซึ่งทางราชการเพิ่งทราบมา
ค่ะ
แล้วทางราชการเขามีแนวความคิดจะพัฒนาตรงนี้ไหมฮะ
ก็เห็นได้ข่าวมาว่าว่าจะพัฒนาให้อยู่นะคะ
ถ้ามีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ ดีสำหรับหมู่บ้านและตำบลเรา
อืม อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไหมว่าอยากให้มาเที่ยวตรงนี้ซึ่งเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งใหม่ของจังหวัดชัยภูมิเราเนี่ยอยากจะฝากไหม
ก็ อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนะคะมาชมน้ำตก จุดเนี้ยคือน้ำจุดเล็กๆเนี่ยแต่ก็ เพื่อ เพื่อนบ้านและ ทุกคนในประเทศไทยนะคะมามาดู
ความสวยงามมันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากเชิญชวนให้มาเห็นความสวยงามตรงนี้
ค่ะ
ช่วงเช้าๆอากาศเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้ฮะ
อากาศ ดีมากเลยเย็นสบาย
พอมาเจอน้ำตกนี่นะ
ตอนเย็นก็เย็นสบายเงียบได้ยินแต่เสียงน้ำ
เหรอ น้ำนี่มีมีเยอะเลยเนาะช่วงนี้
มีตลอดทั้งปี
ไม่มีน้ำขาดเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไหลอย่างนี้เป็นประจำทุกทุกวัน
ทุกวัน
เออ
จะจะขาดก็แค่ช่วงเมษาถ้าว่าฝนตกมาก็น้ำก็จะลงมาตลอด
แสดงว่าน้ำตรงนี้สมบูรณ์มากน้ำตกนะไม่มีน้ำขาดเลย
ค่ะ ไม่มี
โอ้โหสุดยอดเลยนะ